Welcome back ครับ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะครับผม ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า นะครับผมเรื่อง Natural World นะครับสำหรับใน unit นี้ก็คือยังต่อนะครับผมสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ภายในวันนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง นักเรียนจะพูดถึงกิจกรรมวันหยุดโดยใช้กริยาในรูปอดีตนั่นเอง แล้วก็นักเรียนสามารถถามและตอบเกี่ยวกับกิจกรรมที่ผู้คนทำในวันหยุดพักผ่อนได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจุดประสงค์การเรียนรู้สุดท้ายนะครับ คือนักเรียนจะเข้าใจหลักการใช้ past simple tense นะครับ นี่คือ สาม จุดประสงค์หลักที่เราจะเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับผม เรามาเริ่มที่การใช้คำกริยาในรูปอดีตก่อนเลยนะครับคำกริยาในรูปอดีตเราจะใช้ยังไงนะครับคำกริยาตัวแรกก็คือคำว่า eat eat ที่แปลว่ากินนั่นเอง ในรูปอดีตของคำว่า eat ก็คือคำว่า eat นะครับ ที่แปลว่ากิน ในรูปอดีตคือคำว่า ate ate eat ate eat ate แปลว่ากิน กินนั่นเอง คำที่สอง รูปปัจจุบันเขาใช้คำว่า catch catch ที่แปลว่าจับนั่นเองในรูปอดีตเขาใช้คำว่า caught caught catch กับ caught นะครับ แปลว่าจับ ต่อไปกริยาคำว่า drink drink ในรูปอดีตของ drink ก็คือคำว่า drank drank drink drank แปลว่าดื่มคำกริยาต่อคำกริยารูปตัวตัวต่อไปก็คือคำว่า have ที่แปลว่ามีหรือแปลว่ากินนั่นเองในรูปปัจจุบันใช้คำว่า have รูปปกตินะครับคือ have แต่รูปอดีตของ have ก็คือ had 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 h a d had ต่อไปกริยาตัวต่อไป คือคำว่า see ที่แปลว่าเห็น รูปอดีตของคำว่า see คือคำว่า saw s a w saw เห็น กริยาตัวต่อไปคือคำว่า swim ที่แปลว่าว่ายน้ำ รูปอดีตของคำว่า swim คือ swam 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 s w a m swam แปลว่าว่ายน้ำเป็นรูปอดีต กริยาตัวต่อไปครับผม go ที่แปลว่าไป รูปอดีตของคำว่า go ก็คือคำว่า went w e n t went แปลว่าไป ตัวสุดท้ายกริยาตัวสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้ในของหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือคำว่า is am are ก็คือ verb to be นั่นเอง รูปอดีตของ verb to be is am are ก็คือ was กับ were was กับ were is am are หรือ verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือ นี่คือคำกริยาในรูปอดีตทั้งสิบตัวนะครับอ่าต่อไป การใช้คำกริยาในรูปอดีตเนี่ยจะใช้ยังไงครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับอ่ะไปประโยค ที่พูดถึงกิจกรรมที่เราไปทำในวันหยุดนะครับนั่นเองครับผมอ่ะดูบรรทัดแรกครับประโยคแรก My family went to เชียงใหม่ My family went to เชียงใหม่ ครอบครัวของฉันไปเที่ยวที่เชียงใหม่ It was very beautiful. มันสวยงามมาก รูปอดีตของ was was คือเป็นอดีตนะครับของ is นะครับ It was beautiful. We saw we saw saw มาจากคำว่า see นะครับ mountains and waterfalls เราเห็นภูเขาแล้วก็น้ำตกอ่ะนี่คือการใช้คำกริยาในรูปอดีตอ่ะดังตัวอย่างประโยคนี้นะครับอ่ะต่อไปเป็นประโยคตัวอย่างที่สอง We swam in a lake. พวกเราว่ายน้ำในทะเลสาบ The water was cold. The water was cold. น้ำเนี่ยเย็น น้ำมันเย็นอ่า was มาจากเป็นรูปอดีตของ is นะครับ swam เป็นรูปอดีตของ swim นะครับ ที่แปลว่ายน้ำ นี่คือการใช้นะครับตัวอย่างการใช้คำกริยาในรูปอดีต ต่อไปจุดประสงค์การเรียนรู้ต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคสนทนาก็คือ one conversation activity นั่นเอง conversation activity กิจกรรมวันหยุดนะครับ กิจกรรมวันหยุดที่เราจะพูดถึงก็คือคำว่า see a cave see a cave ก็คือเห็นอะไร cave ก็คือถ้ำนั่นเองอ่าเราจะทำยังไง เป็นประโยคสนทนายังไง เราก็จะถามว่า Did you see a cave? Did you see a cave? ทำไมเราถึงใช้ did ถาม เพราะว่าเราพูดถึงกิจกรรมวันหยุดที่จบไปแล้วนั่นเอง พูดถึงเรื่องอดีตนั่นเอง คือเราจะใช้ did ถามครับ Did you see a cave? ถามใครครับ ถาม you อ่ะ ถ้าเกิดเราเห็นตอบ Yes I did ถาม did ตอบ did นะครับ Yes I did ถ้าเกิดไม่เห็นตอบ No I did not หรือ No I didn't ก็ได้นะครับ No I did not หรือ No I didn't อ่าตัวอย่างต่อไปครับผม กิจกรรมวันหยุดเราใช้คำว่า catch a fish catch a fish catch แปลว่าจับนะครับ fish แปลว่าปลา ไปจับปลานั่นเองฮะ Did ทีนี้เราถาม they นะครับ Did they catch a fish? Did they catch a fish? พวกเขาเนี่ยจับปลาได้ไหม Did เราใช้ถามถึงกิจกรรมที่ผ่านไปแล้วจบไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดพวกเขาจับได้ก็ต้องเป็นตอบว่า Yes, they did. Yes, they did. ถ้าเกิดพวกเขาจับไม่ได้ก็คือ No, they did not. No, they did not หรือ No, they didn't ก็ได้นะครับ ตัวอย่างต่อไปครับ ประโยคสนทนาต่อไป กิจกรรมวันหยุดเราใช้คำว่า go on a boat trip. Go on a boat trip คือเราไปเที่ยวบนเรือนั่นเองอ่ะทีนี้เราจะใช้ถาม he ครับ เขาผู้ชาย Did he go on a boat trip? Did he go on a boat trip? Did he go on a boat trip? ถ้าเกิดเขาผู้ชายได้ขึ้นไปเที่ยวบนเรือก็ตอบ Yes, he did. Yes, he did. ถ้าเกิดไม่ได้ไปคือ No, he did not หรือ No, he didn't ก็ได้ครับผมอ่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ต่อไป เราจะมาเรียนรู้หลักการใช้ past simple tense นั่นเอง Past simple tense คืออะไร Past simple tense คืออดีตกาลนะครับ ธรรมดาอ่าเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่จบไปแล้วนะครับ ก็คือกริยาช่องที่สองนั่นเอง ในกริยาสามช่องอ่ะทีนี้เรามาดูโครงสร้างของ past simple tense ในประโยคบอกเล่าก่อน โครงสร้างคือยังไง ก็คือโครงสร้างก็คือจะเป็น s บวก v สอง s บวก v สอง คืออะไร s ก็คือ subject บวก verb ช่องสองนั่นเอง หรือประธานบวกกริยาช่องที่สอง คืออาจจะมีคำบอกเวลาในอดีต เช่นคำว่า yesterday last week หรือ last Friday เป็นต้นก็ได้นะครับอ่ะอันนี้คือรูปโครงสร้างของประโยคบอกเล่าในรูปอดีตครับผม ตรงนี้จำไว้ดีนะครับ ก็คือ s บวก v สอง หรือ subject บวก verb ช่องสอง นั่นเองก็คือเป็นประโยคบอกเล่า ต่อไปครับ โครงสร้างของ past simple tense ของประโยคปฏิเสธอ่ะเราจะใช้ยังไง ก็คือ s บวก did not บวก verb infinitive infinitive นะครับอ่า s บวก did not บวก verb infinitive อ่าก็คืออะไร subject ก็คือประธานนั่นเอง I you we they he she it อ่าบวกกับ did not เป็นประโยคปฏิเสธ did not not ปฏิเสธอยู่แล้วรูปของมัน บวก verb infinitive verb infinitive คืออะไร ก็คือ verb ไม่ผันรูปครับ verb verb ช่องหนึ่งนั่นเองอ่าง่ายๆ ก็คือ verb ช่องหนึ่งอ่าก็คืออาจจะมีคำบอกเวลาในอดีต เช่น yesterday last week หรือ last Friday เป็นต้น เหมือนกันจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ อยู่กับบริบทของประโยคสนทนานั้นนะครับ อันนี้คือ โครงสร้างของ past simple tense ในรูปปฏิเสธนะครับจำนะครับนักเรียนโครงสร้างมันเป็นยังไง ต่อไปโครงสร้างของ past simple tense ในประโยคคำถาม เราจะทำ past simple tense เป็นประโยคคำถามทำยังไง ในตัวอย่างคำถามที่ครูถามไปแล้วเมื่อกี้ ในประโยคสนทนาตัวอย่างประโยคสนทนา เราใช้อะไรตัวตัวไหนถามคำว่า did ถามนั่นเอง โครงสร้างมันก็คือ did บวก s บวก verb infinitive บวกอ่ากรรม แล้วก็อย่าลืมเป็นคำถามคือมี question mark นะครับอ่าก็คือ did บวก subject บวก verb infinitive อ่าแล้วก็บวกเครื่องหมาย question mark อันนี้คือโครงสร้างของประโยคเป็นประโยคคำถาม อาจจะมีคำบอกเวลาในอดีตอย่างเช่นคำว่า yesterday last week last Friday ด้วยในประโยคนี้ก็ได้นะครับ นี่คือทั้งโครงสร้างทั้งสามตัวอย่างนะครับ ก็คือจะมีประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถามนั่นเองนะครับจากนั้นครูจะมีใบงานเป็นใบงานที่สามเรื่อง natural world เนี่ยมาให้นักเรียนทำมีทั้งหมด สาม กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกคือให้นักเรียนเนี่ยใส่กริยารูปอดีตที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่าก็คือครูจะให้คำศัพท์คำกริยารูปปัจจุบันมา และให้นักเรียนเอาคำรูปรูปอดีตใส่ลงไปนะครับ อันนี้คือกิจกรรมแรก ส่วนกิจกรรมที่สองให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยคสนทนาจากคำที่ครูกำหนดให้เนี่ยพร้อมตอบคำถามมา ครูจะให้กิจกรรมมาก็คืออย่างไปทำอะไรแล้วให้นักเรียนแต่งถาม ถามใครประธานอะไรครูกำหนดมาให้ให้นักเรียนถามและตอบนะครับ ตัวส่วนกิจกรรมสุดท้ายคือให้นักเรียนตอบคำถามหลักการใช้ past simple tense มีแค่สามข้อครับผมง่ายๆไม่เยอะ แค่นักเรียนเข้าใจวิธีหลักการใช้แค่นั้นพอครับผมอ่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้เราก็จบลงแค่แค่นี้ครับผมอ่าเราจะเจอกันอีกทีน่าจะเป็นเปิดเทอมเลยครับ ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจเนี่ยกลับมาดูคลิปอ่าอีกครั้งซ้ำๆได้นะครับ แล้วอย่าลืมทำอ่าใบงานด้วยนะครับ เป็นการฝึกนะครับผมอ่าแล้วยังไงเจอกันเปิดเทอมครับ See you next time ครับผม